สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาคุยกับนายแพทย์ดรมโนเหล่าหาวนิชนะครับ ที่ปรึกษากรรมาธิการ การศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือผู้อำนวยการสถาบันคานธี มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ ช่วงนี้เสียงผมจะขาดหายไปนิดนึงครับ เพราะว่าโควิดต้องตะโกนคุยกัน ห่างกันพอสมควรนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้ดร ปิดหน้ารับเลยให้ดรคุยคนเดียว ดรครับ หนังสือที่จะมาแนะนำวันนี้ผมจะช่วยคลิปนี้จะแนะนำหนังสือผลงานของดรก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ
อันนี้ก็เป็นล่าสุดนะฮะเพิ่งออกมาเมื่อวานนี้เอง
ครับ
นะครับยังมีนี่คือเล่มเดียวและเล่มแรกในโลก
ครับ
เป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
ครับ
รวมสาระเลยที่สำคัญทั้งหมด
ครับ
ยี่สิบฉบับตั้งแต่ฉบับที่ร่างโดยคุณปรีดีพนมยงค์อ่ะ
ครับ
เรื่อยไปจนฉบับหกสิบนะครับ
ครับ
อยู่นี่ แต่เป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
นะครับ ราคาเล่มละห้าร้อยบาท
เป็นภาษาอังกฤษเขียนให้ใครอ่าน
ก็จะมี ก็จะมีนักศึกษานะครับที่ภาคอินเตอร์เนี่ย
ครับ
สนใจ
ครับ
ทูตต่างๆที่มาอยู่ประเทศไทยนะครับ คงต้องอ่านแน่
อ๋อ ทูตต้องอ่าน
ก็ต้องอ่าน
ครับ
เพราะมันจะเป็นการอธิบายประวัติศาสตร์ไทยทั้งหมดเลย
ครับ เนื้อหาสาระในหนังสือเล่มนี้มีอะไรบ้างครับดร
ก็มีเล่าความเป็นมาฮะมีตารางเปรียบเทียบ
ครับ
รัฐธรรมนูญตั้งแต่ฉบับที่หนึ่งถึงยี่สิบ
ครับ
มีใครเป็นนายกโจทย์สมัยนั้นที่ ทำให้ต้องมีการแก้ไขเป็นยังไงอธิบายไว้หมด
ครับ ครับผม
แล้วก็มีการวิจารณ์วิเคราะห์ไปด้วยว่าทำไมเป็นอย่างนี้
ครับ
นะมีข้อดีข้อเสีย
ครับ
ของรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับไว้นะฮะ
ครับ
คือประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่มีรัฐธรรมนูญมากที่สุดในโลก
ใช้เขาว่าใช้รัฐธรรมนูญเปลือง
เปลืองที่สุดในโลก
เปลืองจริงเหรอครับดร
เปลืองจริงครับ
ยังไงครับ
อเมริกาเงี้ยอินเดียเงี้ย นะฮะ
ครับ
มีแค่หนึ่ง
ครับ
นะครับ ญี่ปุ่นฉบับเดียว
ครับ
ของเราแปดสิบกว่าปีแล้วนะฮะแปดสิบเก้าปีเนี่ยยี่สิบฉบับ
ใช้กี่ฉบับ <laughs> อ่าใช้อ่าห้าปีฉบับสี่ปีฉบับ
ประมาณนั้นนะ
ครับ
เพราะงั้นก็แล้วมีรัฐประหาร มีกบฏรัฐประหารทั้งหมดยี่สิบครั้งมั้ง
เท่ากับจำนวนรัฐธรรมนูญ
จำ นะมากกว่านี้
เกือบจะมากกว่านิดนึง
ก็คือตอนแรกพอสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยนะครับ เราก็มีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญพอพอเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย ก็ในการยึดอำนาจถูกไหมฮะ
ครับ
ทหารเข้ามาแต่แรก พอทหารเข้ามาแต่แรกแล้วทหารก็ไม่ได้ออก ก็อยู่อย่างนั้นเรื่อยมา
ครับ
ไม่เหมือนประเทศอื่น อเมริกาเนี่ย พรรคการเมืองต่างๆเกิดขึ้นก่อนทหาร
ครับ
นะครับแล้วก็เพราะงั้นเขาถึงมีรัฐธรรมนูญที่ เป็นลายลักษณ์อักษร
ครับ
นะฮะ แล้วก็มีการประกาศอิสรภาพก่อนแล้วร่างรัฐธรรมนูญกัน
ครับ
นะครับ ก็มีใครอ่ะโทมัสเจฟเฟอร์สันน่ะเป็นคนร่างเป็นอัจฉริยะเลยทีเดียว
ครับ ครับ
คิดถึงมีรัฐธรรมนูญมีการถ่วงดุลอำนาจ
คิดเบ็ดสับจบเลย
คิดทีเดียวเลยฮะ
ครับ
คือเป็นระบบที่ไม่มีใครเป็นใหญ่
ครับ
แล้วก็จะมีการคานอำนาจกันเช่นเป็นต้นว่า ถ้าเป็นสสสภาคองเกรสนะฮะ สภาคองเกรสเนี่ยอายุ อายุของ ของสสนี่แค่สองปีเอง
ครับ
คราวนี้พอประธานาธิบดี สี่ปี
ครับ
ถ้าเป็นวุฒิสมาชิก หกปี
ครับ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นของผู้พิพากษานี่ตลอดชีวิต
ครับ
แม้ผู้พิพากษาฎีกาเนี่ยมีน้อยคนก็จริงแต่เป็นตลอดชีวิตแต่การแต่งตั้งนี่นะครับ เขาก็ต้องมีการเสนอชื่อคนที่เสนอชื่อผู้พิพากษาได้คนเดียวก็คือประธานาธิบดี
ครับ
แต่ประธานาธิบดีเสนอแล้วก็ต้องมีการ คณะ ที่จะมารับรองก็ต้องเป็น วุฒิสมาชิกวุฒิสมาชิกก็มีอยู่สองร้อยมีอยู่สักหนึ่งร้อยคน
ไม่มีเพิ่ม
ไม่ยังไม่มีเพิ่มก่อนคือรัฐละสองคนก็คิดถึงการดุลอำนาจตลอด
ครับ
นะครับพอสองคนเนี่ย ก็รัฐมีห้าสิบรัฐ
ครับ
ก็มีร้อยคนร้อยคนของวุฒิสมาชิกเนี่ยนะฮะของเขาวุฒิสมาเซเนตเนี่ยมีอำนาจมากนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าใครๆจะเป็นได้ง่ายๆนะครับ
ครับ
เพราะงั้นประชาธิปไตยอเมริกานี่ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะ
ครับ
ซื้อเสียงก็มีครับ ซื้อเสียง
ซื้อเสียงก็มี
อ่าไม่ใช่อเมริกาไม่มีซื้อเสียงนะก็มีซื้อเสียงมีมาก่อนไทย
ครับ
ตั้งแต่ร้อยกว่าปีที่แล้วอ่ะ
ครับ
พอมา พอผู้อพยพมาจากยุโรปมาถึงปุ๊บเขาก็รับสมัครสมาชิกพรรคเลย
ครับ
แล้วก็แจกเงิน แล้วเป็นสมาชิกนะแจกเงินคนละสิบเหรียญยี่สิบเหรียญแล้วแต่
ครับ
ได้เงินอ่ะ แล้วก็มาโหวตให้เพราะฉะนั้นนี่เป็นวิธีการ ที่เขาทำแต่ตอนหลังมันหายไปครับ
ครับ
ก็แต่ว่าประธานาธิบดีในในอเมริกาเนี่ยก็มาถึงจอร์จวอชิงตัน ซึ่งแกก็เริ่มประเพณีสองสมัยแล้วก็หยุดลาออก
ครับ
และเป็นคนซื่อสัตย์มาก ไม่พูดโกหกเลย
ครับ
แล้วจอร์จวอชิงตันก็ทำประเพณีเนี่ยสองสมัยแล้วก็ออกมีมียกเว้นอยู่ตอนสมัยสงครามโลกที่สองเนี่ย รูสเวลต์ธีโอดอร์รูสเวลต์ที่ เป็นอยู่ มากหน่อยเพราะตอนนั้นสงครามโลกนะฮะ
ครับ
พิเศษ
ครับ ดอกเตอรครับ
แต่ หลังจากนั้นมาก็ไม่มี
ครับ ในหนังสือเนี่ยเรียบธรรมนูญทั้งหมดของประเทศไทยเนี่ยในมุมของดรนะครับ สรุปว่าฉบับไหนดีสุดก่อนครับ
คือมันมีคือมันมีเฉพาะไม่มีฉบับไหนที่ดีเลิศเลยนะฮะไม่มีเลย
ไม่มีดีเลยดีกว่าใครมีไหม
ก็มีฉบับหกสิบนะฮะ
สองสี่หกศูนย์
สอง สองห้าหกศูนย์
สองห้าหกศูนย์
ซึ่งเป็นฉบับปราบโกงอ่ะ
ครับผม
ปราบคอร์รัปชันอันนี้ก็มีหลายมาตรา
ครับ
นะฮะ ซึ่งเปลี่ยนไม่ได้
ครับ
จริงๆผมไม่อยากให้เปลี่ยนนะยังไม่อยากให้แก้ไขด้วยด้วยซ้ำ
ครับ
หมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ย ไม่ไม่ควรไปแก้เลย
ครับผม
มาตราหนึ่งมาตราสองเนี่ยอย่าไปยุ่งเลย
ครับ ครับ
ต่อมาก็มี ฉบับที่ที่ที่เขาต้องการปลดล็อกคือสว
ครับ
สวเนี่ย เขาก็อยากจะให้มีอำนาจ เลือกนายกได้นะสองร้อยห้าสิบคน
ครับ
แต่ครั้งนี้ครับแต่ผมคิดว่ามันเป็นมันก็จะอยู่แค่ชั่วคราวอ่ะสองสมัยห้าปี
ครับ
ก็มีอีกครั้งเดียวเอง เพราะงั้นก็อดทนหน่อยแล้วกัน
<laughs> โอเค เลวร้ายที่สุดฉบับไหนมันต้องโอ้โหแย่มาก
แย่มากก็มีสมัยสมัยสฤษดิ์ไง
สสมัยสฤษดิ์
อ่า
ครับ
นั่นมีไม่กี่มาตรา
ครับ
นะครับแล้วก็ใช้สภาปฏิวัติ
ครับ
แล้วทุกๆรัฐบาลที่มาจากการปฏิวัตินะฮะ ก็จะมีมาตราพิเศษ อย่างของสฤษดิ์มาตราสิบเจ็ด
มี มาตรามีมาตราพิเศษไว้
อ่าเพื่อใช้อำนาจโดยนายกรัฐมนตรีใช้เมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
สมัยสฤษดิ์นั่นเผด็จการจริงครับ
ครับ
ไฟมันมีไฟไหม้เยอะ ทั่วกรุง ไหม้ที่นู่นที่นี่ ไหม้เผาบ้านเอาประกันบ้างอะไรบ้าง
ครับจับได้ที่ไหนเอาที่
พอใกล้ตรุษจีนพอจับได้ที่ไหนสฤษดิ์ก็ประกาศคราวนี้ใคร บ้านไหนต้นเพลิง
อ่า
จับได้โดนประหารยิงเป้าตอนนั้นทันที
ครับ
แล้วก็แกก็ยิงจริงครับสามรายงั้นเงียบเลยผมจำได้
ครับไฟไม่ไหม้เลย
ไม่ไหม้เลยฮะ บริษัทประกันภัยนี่ชอบเลย
ครับ
เพราะแกเอากำลังตำรวจมาเลยครับ
ครับ
ยิงเป้าเดี๋ยวนั้นเลย
ครับ
คาที่เลย
ครับ
มันเด็ดใช้อำนาจเด็ดขาดจริงๆใช้มสิบเจ็ด
ครับ
ไม่ต้องมีการไต่สวนไม่ต้องมีการส่งฟ้อง
ครับ
ตัดสินเดี๋ยวนั้นยิงเป้าเดี๋ยวนั้น
ครับ
ไม่มีใครกล้าหืออือ ในยุคของสฤษดิ์นี่นะฮะใครด่าแกไม่ได้นะ
อ่า
หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยวิจารณ์สฤษดิ์ นะฮะ วิจารณ์สฤษดิ์ ค่อนข้างจะแรง
ครับ
แกทำไงรู้ไหมฮะ แกไม่ได้ฟ้องนะ แกเอาทหารครับ ลงจากรถ ดี เอ็ม ซี เนี่ยมีค้อนปอนคนละอันเข้าไปทุบแท่นพิมพ์เลย
ครับ
เรียบร้อยไม่มีใครกล้า
แค่วิจารณ์นะครับไม่ได้ด่า
ไม่แค่วิจารณ์เท่านั้น
ครับ
ไม่อดทนเลยต่อคำวิจารณ์
ครับ
เพราะฉะนั้นก็โดนทุบทุบแท่นพิมพ์ดังนั้นก็คึกฤทธิ์แล้วก็หนังสือพิมพ์อื่นเงียบ
ครับ
เป็นเป่าสาบ นั่นแหละฮะยุคของสฤษดิ์ครองเมือง
ครับ ดรครับมาตราที่ถูกให้แก้บ่อยจนแบบว่ามาทีไรเนี่ยมีแก้ต้องแก้ไหนมา ที่จนแก้จนชิน
มาตราที่แก้บ่อย มีมีอันหนึ่งซึ่งเป็นมาตราที่ อำนาจสูงสุดของ อำนาจสูงสุดเนี่ยเป็นของ หรือมาจาก
ครับ
ปวงชนชาวไทย
ครับ
ฉบับ แรกเลยนะครับที่ ในปรีดี
เป็นคน
ร่างขึ้นมาเนี่ย
ครับ
บอกว่าอำนาจ สูงสุด เป็นของประชาชนชาวไทยอันนั้นเป็นฉบับที่ร่างเสร็จเลย
ครับ
พอ คณะ คณะราษฎรเนี่ย มารอรับ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะ ที่สถานีรถไฟ จิตรลดา คณะราษฎรก็มา มาเฝ้ารับเสด็จ ปรีดีก็ถวายเลย ให้ทอดพระเนตร
ครับ
พอท่านเห็นประโยคว่าอำนาจสูงสุดมาจาก เออเป็นของประชาของประชาชนปวงชนชาวไทยท่านก็ขีดกับไม่เอา
ครับ
ต้องมาจาก แล้วตั้งแต่นั้นมานะครับฉบับที่สองเรื่อยมาเนี่ย จนกระทั่งถึง เมื่อสามฉบับสุดท้ายจึงบอกว่าเป็นของ ซึ่งแตกต่างมากนะ
ครับ
มาจากเนี่ย กับเป็นของเนี่ย
อ่า
ไม่เหมือนกัน ถ้ามาจากเนี่ยอำนาจนั้นคือประชาชนให้มาแล้วไม่มีสิทธิ์จะว่าอะไรแล้ว
ครับ
แต่บอกว่าเป็นของเนี่ย อ่าประชาชนมีสิทธิ์
มีอ๋อ
มีสิทธิ์จะเอาคืนเพราะว่าเป็นของประชาชนน่ะ
มีสิทธิ์ อ่า ครับ
เรียกร้องได้ ไอ้ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญเป็นปมประเด็นนะซึ่งหนังสือเล่มนี้ มีการหยิบยกประเด็นขึ้นไว้ถกไว้ในหลายจุด
ครับ
นะฮะ ต่อมาก็คือเรื่องเกียรติหลักของการสาบานตัว เข้ารับตำแหน่งของสสเนี่ย
ครับ
ในสมัยแรกก็มีสสประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองนะฮะ กว่าจะเป็นประชาธิปไตยได้ขณะนั้นประชาชนเนี่ยการศึกษาก็ยังน้อย
ครับ
การคมนาคมก็ไปไม่ทั่วถึง บางคนป สี่ ยังไม่จบเลย
ครับ
นะครับ บางคนอ่านออกเขียนไม่เขียน อ่านไม่ได้เขียนไม่ออกเขียนไม่ได้อ่านไม่ออก ก็มี
ครับ ครับ
ก็มีการ ต้องทำให้การศึกษาประชาชนขึ้นมาถึงระดับหนึ่ง
ครับ
แล้วจึงให้สิทธิ
ครับ
นะฮะให้อ่านออกเขียนได้ก่อน
ครับ
นั่นก็เป็นเรื่องเรื่องที่เขาแก้ไขสมัยนั้นก็เป็นมาล้มลุกคลุกคลานอยู่หลายที่นะฮะ
ครับ
จนกระทั่งมาถึงสมัยของ จอมพลป.พิบูลสงคราม
ครับ
ยุคแรก จอมพลปนี่มีอำนาจมากนะฉลาด
ครับ
แกเป็นคนที่บูชามุสโสลินีนะฮะบนโต๊ะของแกเนี่ย
ครับ ครับ
มีรูปถ่ายของมุสโสลินีอยู่
ครับ
เป็นผู้นำฟาสซิสต์ของ
ครับ
ของอิตาลี แกก็อยากให้เมืองไทยเป็นแบบมุสโสลินีเป็นแบบอิตาลีบ้างแกก็คบกับฮิตเลอร์ กับโตโจ้
ครับ
นะแล้วก็มีของ ของญี่ปุ่นน่ะ
ครับ
จนในที่สุดแล้วประกาศสงครามกับ กับอังกฤษอเมริกาเลยนะฮะอันนั้นก็เป็นเรื่องความผิดพลาดครั้งใหญ่
ครับ
แต่แกทำการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะฮะ
ครับ
หลายเรื่อง นั่นก็เป็นมีมีหลักฐานก็อยู่ในเนี้ยมาเปรียบเทียบกัน
ครับ
แล้วเป็นนายกที่อยู่ยาวนานมากเลยสองสมัยสิบสี่ปี
ครับ ครับ
นะครับ ยาวนานกว่าทุกคน
ครับ
นะครับ ต่อมาก็คือในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงการสาบานตัวนั้นก็มีใช้หลักการทั้งหกของคณะราษฎร
ครับ
ถ้าเราไปดูอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเห็นประตูหกด้าน
ครับ
นะฮะความสูงอะไรต่างๆรูปลักษณ์ต่างๆเนี่ย มาจากหลักการของประชาธิปไตยของคุณปรีดีทั้งสิ้น
ครับ
ว่าอะไรบ้างนะฮะเรื่องการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับสิทธิต้องไม่ขัดกับ ส่วนรวมนะฮะ
ครับ
แล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับความเป็นธรรมต่างๆบอกไว้ในนั้นเป็นหลักการหกประการซึ่ง
ครับ
กลายมาเป็นประตูหกประตู
ครับ
ของที่ที่
เรียนอนุสาวรีย์ไว้
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยฮะก็น่านั่นก็น่าศึกษา
ครับ
ตั้งปืนใหญ่ที่มาฝังเป็นหมุดนั้นก็จะมีเป็นรหัสสิบสี่ ยี่สิบสี่มิถุนาสองสี่เจ็ดห้าเป๊ะเลย
ครับ มีปืนใหญ่ฝังอยู่
ก็มีเอาปืนใหญ่ใช่ไหมฮะ
ครับ
เอาปะเอาปากกระบอกทิ่ม แล้วมีโซ่คล้องกันสุดท้ายเหมือนรอบๆอ่ะ
ครับผม
เนี่ยครับ
นี่คือความหมายของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ที่เราไม่รู้ไม่ค่อยรู้กัน
อ่ามีแล้วก็มีก็รูปลักษณ์ก็เอามาจากนู่นนะครับ มาจากเอ่อไตรภูมิกถา
ครับ
นะครับมีเขาพระสุเมน
ครับ
แล้วก็มี รอบๆมีทวีปทั้งสี่
ครับ
นะฮะ ก็มีอะไรฮะชมพูทวีปอุตรกุรุทวีปอมรโคยานบุพวิเทหะ
ดรครับทำไมต้องมีการขอให้แก้รัฐธรรมนูญทุกครั้งทุกสมัยไม่มีใครชอบใจสักเรื่องหนึ่งเลย
ก็มีรัฐธรรมนูญฉบับที่ที่ดีหน่อยก็คือฉบับของอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์
ครับ
ก็ร่างเร็วมากนะฮะ
ครับ
ก็มีเรื่องสิทธิมนุษยชน มีเรื่องสิ่งแวดล้อมเข้าไปด้วย
ครับ
หลายๆอย่างในนั้น ของหกสิบก็มีปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงรัชกาลที่เก้าอยู่ในนั้นด้วย
ครับ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเราต้องคิดกันนะว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี่เป็นยังไง
ครับ
ครับ
เล่มถัดไปครับดร อยากให้พูดอีกเล่มหนึ่งครับ ที่อยากจะให้แนะนำเลยครับ คลิปนี้ แนะนำหนังสือฝีมือดรเลยครับ
มี อันนี้เครือข่ายยิวนานาชาตินี่เป็นหนังสือแปลเหมือนกันฮะ
เครือข่ายยิวนานาชาติเครือใหญ่ที่ครองโลก
ฮะ
ครับเล่มนี้ยังไงครับดร
เรื่องนี้ก็เป็นคนที่เขา เป็นบาทหลวงคนไทยเนี่ยครับเป็นคริสเตียน
ครับ
เขาหาคนแปลมาสี่สิบปีแล้ว
ครับ
หาใครแปลไม่ได้บางคนแปลแล้วก็ รับเงินเข้าไปแล้วก็แปลไม่สำเร็จแปลมาบทสองบทแล้วก็หยุด
ครับ
คือคนแปลเนี่ยต้องเก่ง ต้องมีความรู้ในเรื่องศาสนายูดาห์
ครับ
ต้องมีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ของอเมริกา
ครับ
ประวัติศาสตร์ยุโรปนะครับความเป็นมาของความของศาสนาอย่างดีประวัติศาสตร์ของหนังสือพิมพ์ของนิวยอร์ก
ครับ
นะฮะ หลายเรื่องครับตั้งแต่ยุคโคลัมบัสเนี่ย
ครับ
มา แล้วคนที่ให้ทุนทำหนังสือเนี้ยอันแรกนะคนแรกเลยคือเฮนรี่ฟอร์ด
ครับ
เป็นมหาเศรษฐีตอนนั้นน่ะ
ครับ
คนที่ทำฟอร์ดมอเตอร์ของอเมริกา แกเป็นคนคิดรถยนต์ที่สันดาปภายในแล้วก็ ปฏิวัติกระบวนการอุตสาหกรรมคือแกทำให้ราคารถยนต์ถูกลง
ครับ
แต่หลายประเทศก็มีตอนนั้นมีเริ่มใช้เช่นอิตาลีก็ทำรถของเขาเอง
ครับ
นะครับ ของเยอรมันก็ทำ
ครับ
แต่ว่าของฟอร์ดเนี่ยเขาใช้สายพานนะ ตรงที่เขามาทำคือใช้สายพานเพราะใช้คนน้อยลง แล้วก็เร็วขึ้นเพราะงั้นราคาก็ถูกประหยัด ทำให้เป็นรถยนต์ยอดนิยมของคนสมัยนั้น
ครับ
นะฮะ แต่ฟอร์ดเองไม่ชอบใจคนยิวมาก
เกลียดเลยพูดตรงๆเลย
เกลียดเลยฮะ แกก็ให้ทุนนักวิชาการกลุ่มหนึ่งกลุ่มใหญ่พอสมควร ทำการค้นคว้าทางด้านประวัติศาสตร์เป็นคนที่อ่านภาษาฮิบรูได้ เข้าใจเรื่องคัมภีร์ไบเบิลนะฮะ คัมภีร์ของชาวยิวโตรานะฮะได้
ครับ
แกก็เอามาอ่านแล้วก็ให้ทุนได้ทุนเพราะว่ามีงานวิจัยออกมาหลายบทเลย
ครับ
ก็เป็นเขียนออกมานะครับ ก็ มารวมเล่ม
ครับ
นะครับ เสร็จแล้วก็ อธิบายแต่คนที่ไม่เข้าใจเนี่ย ต้องเข้าใจบริบทของว่า คนเขียนเนี่ยเขียนให้คนอเมริกันอ่าน
ครับ
ไม่ใช่เขียนให้คนไทยอ่าน
ครับ
ถ้าอ่านแล้วจะเข้าใจผมก็ต้องอธิบายเยอะ นะฮะ
อธิบายซ้อนอธิบาย
ใช่ครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
แล้วยิวยิวเนี่ย ปัจจุบันนะครับ คืออย่าง ที่อดีตนายก มาเลเซียดรมหาเธร์ โมฮัมหมัด แกก็วิจารณ์บอกว่า คนชาวยิวเนี่ยปกครองโลก
ครับ
ผ่านอเมริกา
ครับ
The Jews rule the world
ครับ
by proxy คือยิวนี่ บริหารงานอเมริกาเรียบร้อยเลยครับ และมีอำนาจมาก ในอิสราเอลเองมีคนมีชาวยิวประมาณหกล้านคน
ครับ
แต่นิวยิวในอเมริกานี่นะฮะไม่มีตัวเลขที่ชัดเจน ว่ามีเท่าไหร่
แต่มากกว่าอิสราเอลแน่นอน
อ๋อแม่กว่า
ครับ
แล้วเมืองหลวงของชาวยิวเนี่ย ไม่ใช่เยรูซาเล็มนะฮะ
ครับ
เมืองหลวงของชาวยิวคือนิวยอร์ก
ครับ
เพราะคุมทางด้านกิจการธุรกิจต่างๆนิวยอร์กไทม์เป็นของชาวยิว
ครับ
สื่อทางด้าน สื่อมวลชนทั้งหลายเนี่ย ของยิวหมด
ครับ
อาจารย์เก่งๆ ในมหาวิทยาลัยต่างๆยิวหมด
ก็เป็นยิวครับ
นะครับ
หนังสือสองเล่มนี้ห้าร้อย
เล่มละเล่มละ
เล่มละห้าร้อยนะครับ
ก็แปลด้วยความยากลำบากมาก
ครับ
ก็เนี่ยครับเป็นเรื่องของล็อกดาวน์ในช่วงนี้
ครับ
ได้มีเวลาทำหนังสือหน่อย
ครับ เข้าไปดูที่ Facebook อาจารย์อะไรครับของดร
เมื่อเข้าไปอยู่เข้าไปดูคงจะไม่มีมันนี้เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ
ไม่ไม่ดรมี Facebook ไหมครับ ถ้าจะสั่งหนังสือ
ก็ต้องเข้าไปเหตุเกิดพศหนึ่ง
อ๋อ มีเหตุเหตุเกิดพศหนึ่งเล่มยังมีอยู่
ยังมีอยู่ฮะแต่ใกล้จะหมดแล้ว
นี่นะ นี่นะครับ เข้าไปที่
อันนี้เป็นการฉบับรวมรวมเล่ม
ครับ
นะฮะ อันนี้เป็นการตีความพุทธศาสนา
ครับ
โดยใช้หลากหลายมิติ
ครับ
นะครับ เข้ามาแล้วก็เป็นการอ่านระหว่างบรรทัด
นี่นะ ครับ
ตีความเรื่องประสูติตรัสรู้นิพพานพุทธเจ้า
ครับ
วันเดียวกันไหม
ครับ
พุทธเจ้ามีกี่พระองค์
ครับ
ทำไมเป็นอย่างนั้น
ครับ
นะฮะ แล้วก็ที่ ที่ ปรินิพพานพุทธเจ้านั้นน่ะจริงไหม
ครับ
ประสูติจริงไหมเดินได้เจ็ดเก้า
จริงไหม
ทำไม
ตอบทุกคำถามที่คนสงสัย
นะ ครับ
คนในโลกปัจจุบันสงสัย
นี่คนสง ใช่ครับ ก็เป็นการเขาเรียกว่า Buddhism Demythologized
ครับผม
เป็นการเอาพระไตรปิฎกเนี่ยมาอธิบายพุทธประวัติ
ครับ
โดยใช้หลักการมหาประเทศสี่ซึ่งอยู่ในพระไตรปิฎกเอง
ครับ
แต่ว่าวิธีการตีความแบบประเทศไทยเนี่ย เราตีตีความแบบ จารีต
ครับ
อ่านพระไตรปิฎกไม่เข้าใจก็อ่านอรรถกถา
ครับ
ซึ่งภาษาอังกฤษเรียก commentary อ่าน commentary ไม่เข้าใจก็อ่าน ฎีกา
ครับ
อ่านฎีกาไม่เข้าใจอนุฎีกา ซึ่งเขียนห่างกันเยอะ
ครับ ครับ
พระไตรปิฎกอรรถกถา ห่างกัน ถึง หนึ่งพัน ปี นะพระไตรปิฎกกว่าจะเป็นเขียนลงมา ใช้เวลาถึงสามร้อยปี
หลังจากที่พระพุทธเจ้านิพพานไปประมาณสามร้อยปี
สามร้อยปีพระไตรปิฎก
บวกลบบวกได้เลยครับ ไม่ใช่ลบ
อ่ะ
มากกว่าสามร้อยปี
อาจจะมากกว่านั้นนะก็ลองคิดดูดิ
ครับ
เก่าแก่ยิ่งกว่าอยุธยาอีก
ครับ
แล้วบอกว่าจำมาได้มุขปาฐะ
จำมาได้นะครับเป็นการกล่าวอ้างว่าท่องจำมาได้ความจำดี
ท่องจำมาได้ แต่ความจริงแล้วไม่มีประวัติศาสตร์เลยครับของการท่องจำแบบมุขปาฐะของพราหมณ์
ครับ
อย่างคัมภีร์ฤคเวทเนี่ยเขาท่องกันจริงฮะ
ครับ
ท่องกันไม่มีเขียนเลยนะ
ไม่มีเขียนเลย
ไม่มีเขียน เขาท่องกันทีละคำกลับไปกลับมากลับมากลับไปเดินหน้าถอยหลัง
ครับ
เพราะเขาไม่เชื่อเรื่องการเขียน
ครับ
พราหมณ์นี่จะถูกฝึกตั้งแต่เด็กเลย
ครับ
แล้ว คัมภีร์ฤคเวทเพิ่งมา เขียนเป็นตัวเป็นตนน่ะนะฮะ สมัยศตวรรษที่สิบเก้า
ครับ
นะฮะ สิบเก้านี้เอง
ครับผม
เพราะพราหมณ์ก็เคร่งมาก เขาถือว่าภาษา ภาษาสันสกฤตเนี่ยเป็นภาษาของเทพ
ครับ
คนธรรมดาถ้าสูตรได้ยินปุ๊บเนี่ย ให้เอา ตะกั่วหลอมเหลวหยอดรูหู เพราะงั้นได้ยินก็ไม่ได้
ครับ
ไม่จะคิดก็ไม่ได้
ครับ
เพราะงั้นเขารักษาจารีตเขาไว้เข้มเข้มแข็งของ ของ ของพราหมณ์จารีตเขาเข้มข้นแต่ไม่มีประวัติศาสตร์เลยครับว่า ในพุทธศาสนามีจารีตเช่นนั้น
ครับ
สามร้อยกว่าปีในช่วงหลังนั้นจึงเกิดพระไตรปิฎกขึ้น แล้วก็เกิดมีเฉพาะ พระสูตร กับพระวินัยเท่านั้น
ครับไม่มีพุทธประวัติ
พุทธวัตรอยู่ในพระวินัยฮะ
พุทธประวัติอยู่ในพระวินัย
อ่าก็มีเอริกฟาวเนอร์ไง ผมเคยเล่าแล้ว
ครับ
เขียนเรื่อง Buddhist Sectarianism ฟาวเนอร์นี่เป็นที่ปรึกษาของฮิตเลอร์
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่า เมื่อปี หนึ่งเก้าสี่หก มีการตัดสินนะครับอาชญากรสงครามที่เมืองนิวริมเบิร์ก
ครับ
เขาก็หาความผิดแกไม่ได้ ไม่เคยมีจะไม่เคยไปสั่งการอะไร ทำให้ฆ่าใครเดือดทำให้คนเดือดร้อนไม่มีเลย
ครับ
แกเป็นอาจารย์ สอนมหาวิทยาลัยเป็น professor นะฮะ แกก็ถูกลงโทษครับ
ครับ
ห้ามไม่ให้สอน
ครับ
สิบห้าปีแต่ยังให้มีเงินเดือนได้
ครับ
แกก็เลยใช้วิจาใช้เวลาสิบห้าปีนะค้นคว้าเต็มที่เลยเพราะแกแตกฉาน ในภาษาทั้งบาลีสันสกฤตปรากฤต
ครับ
ทิเบต
ครับ
จีนแกก็ รวบรวม เอาพระวินัยในตระกูลต่างๆมาเปรียบเทียบกันแต่แกก็พบว่า พระวินัยเนี่ย ไม่รู้ใครแต่งนะฮะ เก่งมาก จะถูกล้อมกรอบไว้ด้วย พุทธประวัติ
อ๋อ
แล้วมันแตกเป็น หกชิ้นครับ
ครับ
เพราะงั้นในในพระวินัยจะมี
ครับเนี่ย
จะมีพุทธประวัตินิกายต่างๆเนี่ยจะมีพุทธประวัติไปด้วยแต่ไม่เหมือนกัน
โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกคลิปหนึ่งนะครับอีกสองเล่มครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่อง
นี่เรื่องโดนใจ
เรื่องถอดรหัสพุทธธรรมนะฮะ
พุทธธรรม ครับผมอันนี้เป็นเรื่องอะไรครับดรเล่มนี้
อันนี้ก็เป็นวิธีการตีความ
ครับ
ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นวิธีความตีความพุทธประวัติเอ้ยเป็นพุทธศาสนา
ครับ
ที่เก่าแก่ที่สุด
ครับผม
แล้วในแบบที่พระพุทธเจ้าอยากให้เป็น
ครับ
นะฮะมันมีสามทฤษฎีใหญ่ๆคือที่สอนกันพุทธศาสนาในประเทศไทยเนี่ยเราเรียนกันเหมือนกับช่างกลน่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้ว่าอ่านี่คือล้อนี่คือพวงมาลัยนี่คือจานจ่ายนะฮะนี่คือคาร์บูเรเตอร์
ครับ
แต่เราไม่เห็นรถทั้งคัน
ครับ
ในการศึกษาพุทธศาสนาในตะวันตกที่ฮาที่ฮาร์วาร์ดเนี่ย เขาเห็นรถทั้งคันนะ
ครับ
เมื่อหนึ่งจะเข้าใจตรงนี้แล้ว ก็จะรู้ว่าพฤติกรรมของชาวพุทธ แตกต่างกันอย่างไร
ครับ
งั้นนี่เป็นสิ่งที่ผมได้มาจากเรียนที่มหาลัยฮาร์วาร์ด
ครับ
แล้วจะเข้าใจเลยอ๋อ ที่เราสอนมาผิดๆเป็นเพราะอะไรและที่ถูกมันเป็นยังไง
ครับ
นะครับ
ครับผมโอเคอีกเล่มหนึ่งโดนใจ
อีกเล่มหนึ่งก็คือ
โดนใจ
นะฮะ
โดนใจไหมครับนี้
เล่มนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับวัดหรือลัทธิประสบการณ์ผมที่วัดพระธรรมกายตั้งแต่ก่อนเข้าวัด
ครับ ครับ ครับ
เอาตั้งแต่เกิดเลยเกิดวันไหนที่ไหน
ครับ ครับ
พ่อเป็นใครแม่เป็นใครเวลาอะไรนะฮะ
ครับ
เรื่อยไปจนกระทั่งถึงผมเข้าวัดพระธรรมกายและออกจากวัด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถามคลิปหนึ่งครับดรเพราะว่าดรเนรคุณตรงๆนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนธรรมกายเขาว่ากันเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำอีกคลิปหนึ่ง
เอาว่า
ดรสั่งหนังสือได้ที่ไหนครับ
ก็ทางเหตุเกิดพศหนึ่งครับ
เข้าไปในที่ Facebook เหตุเกิดพศหนึ่งนะครับจะเจอหนังสือเล่มนี้แต่ละเล่มนี้ก็คือ อ่าถ้าเป็นเล่มหนานั้น อ่าเหตุเกิดพศหนึ่ง
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทเล่มนี้นะครับ
นี่ก็ห้าร้อยบาท
ครับผมแล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็ห้าร้อยเหมือนกันอันนี้อะไรครับ
เอาตอนหนึ่งห้าร้อยบาทนี่รวมค่าส่งแล้วทางเคอรี่
รวมค่าส่งแล้วครับผม
นี่ก็ห้าร้อยบาทในภาษาอังกฤษ
ครับผมเครือข่ายยิวนานาชาติก็ห้าร้อยบาทนะครับพร้อมส่งถึงที่
ทางเคอรี่
ทางเคอรี่นะครับรอหน่อย
ถ้าในส่งในกรุงเทพในรอบปริมณฑลก็ภายในวันเดียวฮะอาจารย์
ครับผมก็
รับรอง
สนใจเข้าไปทักทายดรนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ ทิ้ง Facebook ดรไว้ในกระทู้แรกแล้วผมจะปักหมุดไว้นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ